พี่น้องทหารลาวพร้อมแล้วที่จะรื้อถอนภาคอีสานกลับมาเป็นของเรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ ทหารลาวโพสต์ข้อความว่าทหารลาวพร้อมแล้วที่จะรื้อถอน ภาคอีสานกลับมาเป็นของเรา เดี๋ยว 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 ถามหน่อย ภาคอีสานเคยเป็นของประเทศลาวตอนไหน เห็นมีแต่ลาวนั่นแหละที่เป็นของไทยจนกระทั่งฝรั่งเศส มาแบ่งแยกออกไป ลาวน่ะเพิ่งจะเกิดเป็นประเทศแค่ สี่สิบเก้า ปี ปกครองโดยคนเวียดนาม แล้วไอ้ที่บอกว่าระบอบการปลดแอกคนอีสาน เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าคนอีสานใส่แอก ความจริงคนอีสานหรือว่าคนสปป.ลาวกันแน่ ที่ต้องปลดแอก ใส่มา สี่สิบเก้า ปี เจ็บบ่าไหม โถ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  คนอีสานน่ะ เขาอยู่ดีมีสุขสบายเป็นอีกภาคหนึ่งของประเทศไทยที่เจริญเร็วมาก ทำไมล่ะ กลัวคนอีสานจะอยู่ดีมีสุขเกินหน้าเกินตาคนสปป.ลาวเหรอ จะบอกให้นะ ประชากรอีสานมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านคน ลาวมีเท่าไหร่ เจ็ดถึงแปด ล้านคน ตอนนี้คนลาวที่เหลือในประเทศจริงๆอ่ะ ถึงล้านคนหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย ที่แน่ๆ จีนกับเวียด ครึ่งค่อนประเทศเข้าไปแล้ว ทหารลาวบอกว่า จะไปรบกับไทย จะเอาภาคอีสานคืนภายในสามชั่วโมง อยากหัวเราะ เป็นภาษามนุษย์ต่างดาวเลย ทหารคนนี้คงไม่เคยขึ้นเครื่องบินถึงได้ พยายามแหงนคอมองเครื่องบินภาคอีสานของไทย รอคุณมาปลดแอกอยู่นะ เมื่อไหร่ล่ะ เสี่ยวเอ้อ น่าสมเพช ดีแต่เห่า แค่ไทยงดส่งผงชูรสไปลาวไม่เกินหนึ่งเดือน ลาวกินบ่แซ่บ หมดแรงซะงั้น จะมาปลดแอกคนอีสานพะนะ เอาเวลาไปรับจ้างเก็บผักให้คนจีน เอาเงินมาซื้อข้าวนึ่งให้ลูกให้เมียกินเถอะ อีสานไม่เคยเป็นของลาว จะมาปลดแอกคนอีสาน ปลดแอกตัวเองออกจากเวียดนามกับจีนให้ได้ก่อน ไม่ต้องมาห่วงคนอีสาน เขาอยู่ดีกินดี มีความสุข ไม่อดไม่อยากนะ ไม่ต้องห่วง ห่วงตัวเอง เอาตัวเองให้รอดจากบ่วงที่อยู่ในคอของคนทั้งประเทศที่จีนกับเวียด เขาใส่ให้น่ะ พยายามถอดมันออกให้ได้ก่อน อันนี้แหละที่เขาเรียกว่า แอกโดยแท้ เป็นทหารมาได้ไง ทำไมถึงคิดได้แค่นี้ กินปลาบ้างนะ รู้สึกสมองจะไม่สมประกอบแล้ว เคยได้ยินนิทานเรื่องอึ่งอ่างกับวัวไหม เหมือนทหารลาวคนนี้เลย ทั้งคู่ทั้งทั้งครูทั้งทหาร ศึกษาประวัติศาสตร์ ชาติบ้านเมืองตัวเองให้ดีก่อน แล้วค่อยมาหอนมาเห่า อยากได้ภาคอีสาน ทหารลาวอ่ะกินหรูอยู่สบายนะ ดูสิ ผักต้มจิ้มแจ่ว เป็นแบบเนี้ยจะเอาแรงที่ไหนไปสู้รบกับคนอื่นเขา พูดออกมาแล้วก็เป็นตาหน้าอยากอาย ไม่อายปากไม่อายตัวเองบ้างเหรอ ลองข้ามโขงมาทำการยึดภาคอีสานให้ดูหน่อย อยากเห็นเหมือนกันว่าคนอีสานจะยอมไหม เออ นะ เขาจะยอมไหม ยอมไปตกระกำลำบาก ยอมไปแบกภาระกับลาว เขาจะยอมไหม ตอนนี้ประเทศลาวมีแต่หนี้สิน มีแต่ภาระ คนในประเทศลาวอ่ะ ก็ออกจากประเทศกันแทบหมดแล้ว ที่เป็นคนลาวจริงๆอ่ะนะ ออกจากประเทศกันเกือบหมดแล้ว เนื่องจากความแล้นแค้น อดอยาก ค่าแรงถูก ของแพง บ้านเมืองของประเทศลาวตอนนี้ก็จะมีเฉพาะคนแก่กับเด็กเท่านั้นที่อยู่ ส่วนวัยทำงานวัยหนุ่มสาว ตั้งแต่อายุ สิบสี่สิบห้า ปี ก็ออกจากประเทศข้ามฝั่งมาประเทศไทยซะส่วนใหญ่เลย มารับจ้างทำงาน คนไหนที่ยังเด็กอยู่ ก็อาจจะทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ ตามที่แม่อ่าเจ้านายจะอนุญาตให้ทำนะ คำว่าพร้อมแล้วที่จะรื้อถอนภาคอีสาน ให้กลับมาเป็นของเรา รื้อถอนอะไร มาสร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จะมารื้อถอนอะไรกัน ถามคนภาคอีสานบ้างหรือยัง ว่าเขาจะยอมให้พวกคุณน่ะมารื้อถอนไหม เขาอยู่ดีมีสุขขนาดนั้น เจริญขนาดนั้น เขาจะยอมไหมที่จะไปอดอดอยากอยากกับพวกคุณ ค่ะ คลิปนี้สมสมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ